สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำกาแฟสด Nescafe Dolce Gusto กันนะคะ เปิดกล่องออกมาเลยได้รับวันแรก อุปกรณ์ก็มีตามนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นฝาปิดแท้งน้ำของเขาค่ะ อันนี้ตัวเครื่องนะคะ แท้งน้ำนี่เอาไว้ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราเวลาที่เราทำจริงๆเราจะใส่น้ำลงไป แล้วก็เอาติดตั้งไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นฐานรอง ถ้าเป็นแก้วใบเล็กก็เอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าแก้วใบใหญ่ก็เอาออก โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันครั้งแรกนะคะ อ๋อ เขาจะมีใบรับประกันด้วยค่ะ อยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็คู่มือ เพื่อนๆสามารถอ่านคู่มือแล้วทำตามได้เลย โอเค เรามาลองทำกันครั้งแรกเลยค่ะ เสียบปลั๊กก่อนนะคะ อันนี้แท้งน้ำ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ตามปริมาณตามความต้องการที่เราพอใจได้เลย โอเค ใส่น้ำลงไป ปิดฝา แล้วก็เอามาไว้ข้างหลังนี้เลย นี่ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ดูไฟ ไฟก็จะขึ้นสถานะบอกสีแดงสีเขียวนี่นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแคปซูลของ Starbucks นะคะ อันแรกเป็นรสชาติเอสเปรสโซ่แบบเข้มข้นนะคะ อันที่สองก็จะเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ แล้วก็จะแกะกล่องลองทำกันทั้ง2รสชาติเลยนะคะวันนี้ อันนี้เป็นจุกพลาสติกนะคะ เราก็แกะออกมา แล้วก็เอาแคปซูลใส่เข้าไปค่ะ เราทำรสชาติแรกก่อนค่ะ รสชาติเอสเปรสโซ่ค่ะ แกะกล่องออกมาเขาจะมีทั้งหมด 12 แคปซูลนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะกดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเข็มเจาะเข้าไปในแคปซูลค่ะ สถานะไฟสีเขียวนะคะ เราก็สามารถโยกคันโยกไปได้เลย อันนี้วางไม่ได้นะคะ ต้องเอาที่วางออกมา เนี่ยค่ะ มีไฟสีเขียวแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูที่คันโยก เราจะโยกไปที่สีแดงนะคะ ถ้าโยกมาที่สีฟ้าก็จะเป็นน้ำเย็น สีแดงจะเป็นน้ำร้อนนะคะ เราโยกที่สีแดงเลย ปริมาณน้ำนี่เราก็กะเอาตามความต้องการ แล้วก็ความเข้มข้นของเราที่เราจะชอบนะคะ ออกมาแล้ว อันนี้เป็นกาแฟของ Starbucks Espresso แบบเข้มข้นนะคะ ก็จะมีครีมมาด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากอะ ตอนนี้กลิ่นหอมแบบหอมน่ากินมากๆอะค่ะ คอกาแฟอยู่แล้วนี่อดใจไม่ไหวแน่นอน พอได้ปริมาณที่เราพอใจแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ โอเค อันนี้เป็นแคปซูลที่เราใช้แล้วนะคะของ Starbucks Espresso นะคะ เราก็นำมาทิ้งได้เลยค่ะ เราก็จะมาลองอีกรสชาติหนึ่งนะคะ <coughs> รสชาตินี้เป็น Starbucks Caramel Macchiato นะคะ วิธีทำเขาจะมีแบ่งนะคะ เป็น เดี๋ยวนะ ตรงไหนเอ่ย เนี่ยค่ะ ก็จะใช้น้ำปริมาณ 200 ml นะคะ อันนี้เป็นนมนะคะ กับคาราเมล ปริมาณก็กะกะเอาก็ได้ค่ะ เพราะว่าของเราเป็นแบบแมนนวลเนาะ ไม่ใช่ออโต้ อันนี้ก็ปริมาณกาแฟนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกาแฟ Starbucks Caramel Macchiato นะคะ ในกล่องก็จะมี 12 อันนะคะ แต่ทำได้ 6 ครั้งค่ะ ไง อันนี้เป็นคาราเมลนะคะ อันนี้ อันขีดน้อยๆนี้น่าจะเป็นกาแฟ อันนี้เป็นกาแฟค่ะ อ่าฮะ ใช่ละ อันนี้เป็นคาราเมลมาคิอาโต้ อันนี้เป็นกาแฟ โอเค เรามาเริ่มลองทำกันนะคะ ให้ใส่คาราเมลก่อนเนาะ โอเค ชุบ จะกดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเข็มไว้สำหรับเจาะค่ะ จะดันนิดนึง ต้องกดลงไปนิดนึง โอเค แล้วก็โยกคันโยกไปที่สีแดงนะคะ นมออกมาแล้ว ว้าว สีขาวนวลเชียว แล้วแต่ความปริมาณของเราที่เราต้องการเลยนะคะ เราได้ปริมาณที่พอใจแล้วเราก็ปิดค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเอา กาแฟเข้าไปนะคะ ไปแล้วก็เปิดคันโยกค่ะ กาแฟมาแล้ว ว้าว สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นStarbucks นะคะ คาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ ตัวนี้สีสันน่าทานอะ สีคล้ายๆแบบลาเต้อะ ตัวนี้น่าทานอะ รสแรกก็คือเอสเปรสโซ่นะคะ แบบเข้มข้นนะคะ รสที่2ก็คือคาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ เป็นกาแฟแคปซูลของ Starbucks นะคะ วันนี้เราได้ทั้ง2รสชาติ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย ตอนนี้หอมมากๆค่ะ ขอตัวไปทานกาแฟรสชาติหอมๆก่อนนะคะ